กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมแม่มาซีเคครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกมกุ้ง ซึ่งวันนี้ตามที่ผมบอกไว้นะครับ ผมจะมาเล่นเป็น Front Man กันนะครับผม นี่ Front Man นะครับนะราคา10 ล้าน ซึ่งผมมีอยู่ 19 ล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มใหม่ ซึ่งผมก็จะมาซื้อกันเลย ตุ้ม มาแล้ว ผมจะเป็น Front Man แล้ว มาเลยนะครับ ผมจะเป็น Front Man มาดูกันว่า cutscene ของ Front Man มันจะเป็นยังไงนะครับ มาเลยครับ ตึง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  อือหืออือหือ มาแล้วนะครับ ผมเป็น Front Man ลงลิฟต์อยู่นะครับ ตึง มาแล้ว ย่า Front Man มาแล้ว เอ้ย ผมกดผิดนะครับผม เมื่อกี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ เอาอะไรขึ้นก็ค้างไปเลยทุกคน โอเค เมื่อกี้ผมกดผิดนะครับ นี่เจ้า Front Man Front Man มาแล้ว แล้วนี่มีปืน แล้วก็อะไรไม่รู้ เริ่มที่เกมที่ 1 แล้วนะครับ เจ้าพวกลูกน้องทำตัวให้ดีล่ะ มาเลยนะครับ โอ้โห ทุกคน ถ้าผมพลาดไปเมื่อกี้ก็ขอโทษ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ผมเผลอกดจริงๆ ผมเผลอจริงๆนะครับ เฮ้ย ทำไมเป็นมี cutscene เหมือนฉากในผู้คุมเลยอะที่ผมเล่นไปนะครับ ไปแล้วเจ้าพวกลูกน้องเข้าประจำที่เลยนะครับ ไปแล้ว มาแล้ว แล้ว Front Man อย่างผมต้องอยู่ไหนเนี่ย อุ๊ย ปึ๊บ ผมออกมาแล้วครับ แตก แตกครับ ผมต้องฆ่าตรงนี้ ตายซะ ตายดิ ตาย เรียบร้อย มีปืนอีกไหมเนี่ย โอ้ย คืออะไรอ่ะ โอ้ Red light. เฮ้ย มีคนรอด มีคนผ่านไปได้ เออ แตก Red light. เฮ้ย เฮ้ย ยิง อักวีไร ใช้กระสุนก่อน ไป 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 เอา ยิง มาแล้ว อีกด่านหนึ่งนะครับ นี่ ฉันคือ font man เดี๋ยวผมตัดไปอีกเกมหนึ่งเลยนะครับผม มาด่านต่อไปเลยนะครับทุกคน ด่านแกะน้ำตาล เวลาอยู่ 2 นาทีนะครับ เย้ ฉันคือ font man เย้ เตรียมปืนไว้ก่อนเลย เล็ง ใครแกะน้ำตาลผิดจะต้องโดนผมยิงนะครับ มีคนไหม เฮ้ย เฮ้ย คนนี้หนี เฮ้ย ขัดขืน ขัดขืน อย่าขัดขืน เออ เฮ้ย อื้อหือ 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 ขัดขืนเยอะเลยคุณ ขัดขืนเหรอ เฮ้ย คนนี้ขัดขืน คนนี้ขัดขืนครับ ย่า เรียบร้อยนะครับ มีคนขัดขืนเยอะเลย เฮ้ย คนนั้น มีคนไม่อยากตายเลย เยอะเลยนะครับ มีคนขัดขืน เฮ้ย คนนี้ เรียบร้อย ยิงกันมาเลยทีนี้ สองคนนี้ใครจะตายหรือเปล่า มาดูกันนะครับ เขาแกะรูปเลยเนี่ย มีคนขัดขืนหรือเปล่า เฮ้ย ขัดขืน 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 โอเค โอ้โห ขัดขืนเยอะเลยนะครับ ฉันเป็น font man นั่นน่ะ Front man ฆ่าคนเยอะกว่าผู้คุมอีกอะทุกคน โหหน้ายังเหลี่ยมเลย ปืนก็เหลี่ยมด้วย เดี๋ยวตามไปเกมต่อไปเลย ทุกคนตอนนี้ผมมาอีกเกมหนึ่งแล้วนะครับ นี่ font man มาแล้ว Front man มาแล้ว มา ฮึบเตรียมปืนไว้ก่อนเลย สาม สอง หนึ่ง อะไรส่งมาเนี่ยทุกคน ไปอ้าวกระสุนหมด <laughs> ลืมก็หน้าแตกเลย font man อุ้ย อุ้ย โอ้โห มีคนไปผ่านจากจี เอ้า ไปดิวไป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  เร็วเร็ว ฮึบ อุ้ย เห็นรอยฟ้ามีคนผ่านแล้วนะครับ ต่อไปดามาเก็บนะครับ อุ้ยคนนี้จะผ่านไหมนะทุกคน อุ้ยผ่านแล้ว ไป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  เขาอยู่ด่านที่เท่าไหร่ ด่านสองเองโอ้ยช้าจังอะ อุ้ยอะไรของเขาเนี่ยทุกคน โอ้ยคนนี้ผ่านแน่นอนเลยนะครับ โอ้โห จะรอดปะเนี่ยคนเนี้ย ปุ๊บโอ้โหยง่ายนะครับ ดูเหมือนน่าจะเป็นผู้เล่น001ไปแล้วคนนู้น Front man ก็คือ font man เราไงเล่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวก่อนคนนี้อยู่ด่านอะไรเนี่ย โอ้ด่านนี้ช่างโกะโอเคฮะคนนี้ยังไม่ผ่านด่านนี้เลยทุกคน โอเคไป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 คนนี้จะไปรอดไปนะทุกคนเขายังไม่ผ่านเลย เฮ้ย ผ่านยัง ผ่านยังผู้คุมเอาช่างกูเอาไปดี โอ้โหแป๊บเดียวจะ10 นาทีแล้วว่ะทุกคน เร็วมาก C อะไรอะ C เดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนนะ เล่นมาเก็บปืน เตรียมตัวตายได้เลย เตรียมตัวตายครับเพื่อน ตาย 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 โอ้โห ผมฆ่าคนไปเยอะเลยนะเนี่ย โอ้คนนี้ตายกลางอากาศเลย โอเค เดี๋ยวเจอไปเกมต่อไป ต่อไปคือเกมกระโดดเชือกนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะเบาเสียงนะครับ เพราะว่ามันเพลงนี้มันอาจจะติดลิขสิทธิ์ดู font man เยอะ เยอะ font man ไปแล้ว เยอะ โอเค font man ผ่านเลยนะครับ font man ผ่านแล้ว เยอะ เยอะ โอเค โอเคย้อนไปด่านต่อไปเลย ต่อไปเป็นสะพานกระจกนะครับ นี่เปิดไฟ มาแล้ว ผู้คุมจะเป็นผู้ดูเอง ย่า ผู้คุมถูกทุกเม็ดนะครับ ทางนี้เพื่อนทางนี้ เราจะพาพวกนายไปสู่ความจะตาย ยิง ยิงกระจก อ่ะ กระสุนหมด reload กัน อ่ะเดี๋ยวผมจะไปบอกเขานะครับ ทางนี้เพื่อนทางนี้ ทางนี้เพื่อนทางนี้ เพื่อนทางนี้ ทางนี้เพื่อน โอ้โหเขารู้อะทางนี้เพื่อน ทางนี้อ้าผู้คุมตก ผู้คุมต้องเริ่มใหม่ ไม่ใช่ font man ดิ ไม่ใช่ผู้คุม go go แต่เพื่อนพวกนายไม่สามัคคีกันหรอนี่ทางนี้เพื่อน ทางนี้ก็บอกว่าให้กระโดดมาตรงนี้เชื่อ font man คนอย่างฉันนะ ฉันคือผู้สร้างเกมนี้ขึ้นมา มาเร็วถ้าพวกเกมยังตายอ่ะเล็งเลย จะรอดไหม มาดูกัน ไม่ก็ตายหมู่นะ เล็งเลย หก ห้า สี่ สาม สอง โอ้โห โอ้โห มีคนเสียสละเลยนะครับ กระจกก็จะแตก โห ตอนนี้มีคนรอดอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สามคนนะครับ โอเค ไปว่าไปเกมต่อไปเลย มาเกมสุดท้าย เกมที่เราต้องสู้กัน มา มาสู้กัน ผมฝนตกด้วยนะครับ อุ้ย อุ้ย ข้างบนเป็นน้ำเลยทุกคน รีบๆ สู้กันได้แล้ว สตอรี่มันจะได้จบสักที เอามา แล้วมาต่อย font man ทำไม ยิงนะ ยิงนะ มาต่อย font man นะ ยิงนะ สู้กันดิ สู้เข้าไปเลย อื้อหือ นัวเลยนะครับ โอ้โห มีคนแตกหนึ่งแล้วนะครับ สู้กันตัวต่อตัว ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ โอ้ คนนี้ชนะนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ที่มันดีๆ นะ ไม่เอาด่านะครับทุกคน บ๊ายบาย